สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราทำ YouTube Live ก็อาจจะเรียกว่าอะไรนะ มืดนิดนึง เราก็ไม่รู้ว่าแสงไฟมันโอเคไหมนะครับ ก็ตามที่เราจะหน้าหัวไปนะครับว่าคือพวกวีซ่าทำงานอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวีซ่า sub ไอวีซ่าทำงานที่มีนายจ้างสปอนเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวีซ่า subclass สี่แปดสอง สี่เก้าสี่ หนึ่งแปดหก หรือว่า หนึ่งแปดเจ็ด เพราะว่าบางคนเขายังทำ หนึ่งแปดเจ็ด ได้อยู่ไงก็คือวีซ่าพวกเนี้ยคือวีซ่าทำงานที่มีนายจ้างสปอนเซอร์ ทีเนี้ยการที่นายจ้างจะทำเรื่องสปอนเซอร์ใครเนี่ยก็คือนายจ้างจะต้องทำเรื่องสปอนเซอร์คนที่เป็น foreigner คนที่เป็น overseas worker ถูกปะล่ะดังนั้นคือนายจ้างจะต้อง จะต้องแสดงศักยภาพทางด้านการเงินอะว่าว่าเขามีความสามารถในการที่จะที่จะจ้างพนักงานที่เป็นชาวต่างชาติได้จริง แล้วก็พวกพวกวีซ่า subclass ต่างๆที่เราไล่มานะครับ ก็มีวีซ่า subclass สี่แปดสอง สี่เก้าสี่ หนึ่งแปดหก กับ หนึ่งแปดเจ็ด ทีเนี้ยอาจจะมีนายจ้างหลายๆคนก็บอกว่าอ้าวก็ฉันเปิดทำการมาแล้ว เปิดเปิด business มาแล้วประมาณ สามสิบ ปี business ฉันต้องมั่นคงสิทำไม immigration ถึงจะต้องขอข้อมูลนั่นนี่โน่นทำไมทำไม immigration จะต้องขอข้อมูลในเรื่องของการเงินทำไม immigration จะต้องขออะไรเยอะแยะมากมายหยุ่มหยิมอะไรประมาณเนี้ยคืออยากจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วรัฐบาลเขาก็อยากจะให้นายจ้างเนี่ยให้งานหรือว่าจ้างคนที่เป็น local มากกว่า ก็คือจ้างคนที่เป็น พี อาร์ หรือว่า citizen ดังนั้นคือเขาไม่ได้สนับสนุนให้ you ไปจ้างชาวต่างชาติอยู่แล้วถูกปะล่ะแล้วทีเนี้ย you แบบว่าเสนอตัวเองเองนี่ว่า you อยากจะทำเรื่องสปอนเซอร์พนักงานที่เป็นชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็น สี่แปด สี่แปดสอง สี่เก้าสี่ หนึ่งแปดหก หรือว่า หนึ่งแปดเจ็ด เฮ้ย ถ้าเผื่อเธอจะเอางานเนี้ยไปให้คนที่เป็นชาวต่างชาติทำใช่ไหมแสดงว่าเฮ้ยคนต่างชาติก็มาแย่งงานของคนที่เป็น พี อาร์ หรือ Citizen ถูกปะดังนั้นคือ B A S ใช่ไหมเออ B A S ก็โอเคแหละน้องนินเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นไง มันเป็นพวก profit and loss ด้วย แต่ว่ามันก็มีพวกพวก employer ฝรั่งนี่แหละตัวดี เพราะว่าพวกส่วนมากพวกนายจ้างหรือว่าฝรั่งนี่คือส่วนมากเขาจะแบบว่า worry เรื่องแบบว่า confidential information นั่นนี่โน่นเพราะว่าคือบางที mind mindset ของนายจ้างหรือว่า mindset ฝรั่งคือเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ใช่คนต่างชาติเหมือนพวกเราไง คือเขาเกิดที่นี่เขาโตที่นี่เขาก็แบบคิดเอาอะไรง่ายๆ ก็เอ้าก็ฉันเปิด business มาแล้ว สามสิบ ปี ดังนั้นคือ business ฉันก็ต้องมั่นคง business ฉันก็ต้องมั่นคง ฉันก็ต้องสามารถจ้างงานหรือว่าให้งานกับใครก็ได้นี่อะไรประมาณนี้แต่คือในความเป็นจริงและในกฎหมายของ immigration มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็คืออย่างที่บอกว่ารัฐบาลคือเขาไม่ได้ encourage ให้ you employer เนี่ยมาจ้างงานหรือว่าให้งานกับชาวต่างชาติอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเผื่อ you หรือว่าเธอเนี่ยจะเอางานเนี้ยไปให้กับชาวต่างชาติหรือว่าเป็น foreigner ใช่ไหม you ก็ต้อง willing ที่จะ prove ว่าเฮ้ยเนี่ยหนึ่ง you มีศักยภาพในในในเรื่องของการเงินที่จะสามารถทำเรื่องสปอนเซอร์ได้ อย่างที่น้องนินบอกว่า BAS ใช่ก็คือ BAS แต่ว่าปกติเวลาพี่จอนทำพี่จอนจะไม่ยื่น BAS เพราะ BAS เนี่ยข้อมูลมันเยอะเกิน เราจะใช้จดหมายจากจาก accountant แทนนะครับ ทีเนี้ย เออ นายจ้างหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า อ้าว แล้วทำไมฉันจะต้องให้ข้อมูลพวกนี้ให้กับ Immigration ด้วย Immigration ทำไมไม่ยกหูโทรศัพท์ แล้วก็โทรไปที่ เอ ที โอ แล้วก็เอาข้อมูลเลยก็บอก เฮ้ย you มันไม่ได้เป็นแบบนั้นคือ you อยากจะทำเรื่องสปอนเซอร์ให้กับพนักงานใช่ไหม แล้ว you จะบอกให้ case case officer โทรศัพท์ไป เอ ที โอ เพื่อจะเอาข้อมูลมา มัน no คือ you จะต้อง present information ให้กับ case officer คือต้องเอาข้อมูลมาวางไว้ข้างหน้าเขาให้หมด เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่า you เป็น employer you เป็นนายจ้าง คือ you ไปง้อ ไปง้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปง้ออ่า immigration ให้ approve ให้ you เป็นนายจ้างที่สามารถทำเรื่องสปอนเซอร์ให้กับพนักงานได้ ดังนั้นคือ you ก็ต้อง prove ตัวเองไงว่าเฮ้ยหนึ่ง you มีศักยภาพทางด้านการเงินนะสอง you ก็ต้องมีพวก contract of employment เพื่อ make sure ว่าเฮ้ยเนี่ย you ไม่ได้เอาพวกอ่า you ไม่ได้เอาพนักงานชาวต่างชาติพวกเนี้ยมาเป็นมาเป็นเขาเรียกว่า modern slave ก็คือแบบมาแล้วแบบว่าเอามาเป็นข้าทาสเอามากดขี่หรือว่าให้ค่าแรงไม่เยอะ ดังนั้นคือเราต้อง make sure ว่าอ่า working คือ terms and condition ของของอ่าพนักงานที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยมันต้อง equal หรือว่าเท่ากันกับมันต้อง equal หรือว่าเท่ากันกับพนักงานที่เป็น Australian citizen หรือว่าเป็น พี อาร์ ดังนั้นคือ <coughs> มันก็ก็คือพวกนายจ้างพวกนี้มันก็ต้องมี obligation ที่เขาจะต้อง follow ด้วย เราก็เลยแนะนำไป <laughs> คือแบบพูดไปแบบนี้เลยว่าเอาเราก็เลยบอกว่า ถ้าเผื่อนายจ้างคนไหนนะครับ ไม่ต้องการที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวไปที่ immigration ถ้าเผื่อไม่ต้องการให้ข้อมูลในเรื่องของการเงินนั่นนี่โน่นง่ายมากเลย ไม่ต้องสปอนเซอร์ใคร จริงๆ คือไม่ต้องสปอนเซอร์ใคร เพราะว่า immigration ไม่ได้บอกให้เธอแบบว่ามาสปอนเซอร์ชาวต่างชาติซะหน่อย และรัฐบาลต้องการให้เธอให้งานกับคนที่เป็น พี อาร์ citizen มากกว่า ดังนั้นถ้าเผื่อข้อมูลของ you เนี่ยมัน confidential มากตัวลงตัวเลขแบบว่าเป็นความลับไปหมด ไม่ต้องการให้ใครรู้อะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องสปอนเซอร์นะครับ ง่ายที่สุดดีที่สุดครับ แต่ว่าถ้าเผื่ออยากจะทำเรื่องให้กับพนักงาน ถ้าเผื่ออยากจะสปอนเซอร์ก็ต้อง follow the rules นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎและก็มีเกณฑ์ของมัน ส่วนในเรื่องของ immigration ก็เช่นเดียวกันทางกระทรวงก็คือ Department of Home Affairs ก็คือเขาก็มีกฎมี rules and regulations ที่พวกเราจะต้อง follow นะครับ ถ้าเผื่อไม่อยาก follow ก็ไม่ต้องทำเรื่องสปอนเซอร์ใครนะครับ YouTube Live นี้ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ถ้าเผื่อคิดว่า YouTube Live นี้จะมีประโยชน์ โปรดกดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับ